แสบถึงใจสมกับเป็นเจมี่วาร์ดี้ครับ เพราะแค่นัดแรกที่กลับขึ้นมาโลดแล่นพรีเมียร์ลีกศูนย์หน้าตัวเก่าจากเลสเตอร์ ก็ล่อแฟนบอลคู่แข่งซะเจ็บจี๊ดชนิดเถียงกลับไม่ได้ซะด้วย เอาล่ะย้อนกลับไปแมตช์ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ เกมวันนั้นเป็นทีมเยือนที่บุกเยอะกว่า โอกาสจะแจ้งกว่าเจ้าบ้านชัดเจน แล้วนาที ยี่สิบเก้า ไก่เดือยทองก็มาได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากลูกโหม่งของเปโดรปอโรตัดภาพไปครึ่งหลัง แม้สถิติจะดูเป็นรองหากแต่เลสเตอร์ไม่ยอมง่ายๆ พวกเขามาได้ประตูตีเสมอ จากลูกโขกทีเด็ดของเจมี่วาร์ดี้เกมกลับมาเท่ากัน หนึ่งหนึ่ง ที่ทำเอาใจหายใจคว่ำคือไทม์ไลน์ราวนาที เจ็ดสิบ วาร์ดี้คนเดิมยังมีจังหวะหลุดเข้าไปซัดหนึ่งๆ หากแต่เจ้าตัวดันยิงไปติดเซฟวิคาริโอวูดวิดนึกภาพถ้าลูกนี้เข้าไป วาร์ดี้นี่จะสวมบทฮีโร่ประเดิมสนามได้หล่อสุดๆไปเลยโอเคหลังปั่นป่วนแนวรับสเปอร์อยู่พักใหญ่ นาที เจ็ดสิบ สตีฟคูเปอร์ก็ตัดสินใจถอดกองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ออกมาพัก ประเด็นอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะช่วงจังหวะเจมี่วาร์ดี้เดินออกจากสนาม แฟนสเปอร์ที่นั่งเชียร์อยู่อีกฟาก ก็พากันส่งเสียงโห่กัปตันเลสเตอร์ดังลั่นอัฒจันทร์สำหรับวาร์ดี้เหตุการณ์ทำนองนี้ถือเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาละ โดยสไตล์ยียวนปั่นประสาทฝั่งตรงข้าม ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอทีมไหน วาร์ดี้ก็มักตกเป็นเป้าเสมอ ซึ่งเกมกับสเปอร์ก็เป็นอีกครั้งที่ศูนย์หน้าเลสเตอร์ต้องเจอเข้ากับเสียงโห่จากแฟนบอลคู่แข่ง เจองี้เข้าไปนักเตะบางคนอาจปล่อยผ่านไม่สนใจไม่ตอบโต้ หากแต่นั่นไม่ใช่กับวาร์ดี้ครับ เพราะทันทีที่โดนโห่โดนปั่น เจ้าตัวก็เอาคืนเด็กไก่แบบทันควัน โดยการชี้ไปยังอาร์มพรีเมียร์ลีกที่ต้นแขน พร้อมกับยกนิ้วชี้ขึ้นมาหนึ่งนิ้วช็อตต่อเนื่องวาร์ดี้ยังยกมือเป็นสัญลักษณ์เลขศูนย์ก่อนจะชี้ไปทางสแตนฝั่งทีมเยือน เป็นการสื่อว่าผมน่ะแชมป์พรีเมียร์ลีกหนึ่งสมัย แต่พวกคุณยังไม่เคยได้มันเลยนะเรียกว่าสวนกลับเจ็บจี๊ด แถมยังเอาเรื่องจริงมาขิงใส่กองเชียร์สเปอร์ชนิดเถียงไม่ได้ด้วยนี่สิ เพราะว่ากันตาม fact ว่ากันตามข้อเท็จจริง เมื่อฟุตบอลอังกฤษเปลี่ยนจากดิวิชั่นหนึ่งเข้าสู่ยุคพรีเมียร์ลีก คลับไก่ยังไม่เคยสัมผัส trophy แชมป์ลีกเลยสักครั้ง ตรงกันข้ามกับเลสเตอร์ที่ฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก พวกเขาเคยสร้างเทพนิยายครั้งยิ่งใหญ่มาแล้วแถมปีนั้นเจมี่วาร์ดี้ยังเป็น key man คนสำคัญดาวซัลโวประจำทีม ผู้พาสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยครับที่เพิ่มความจี๊ดอีกดอก คือซีซั่นนั้นสเปอร์ยังมีสถานะเป็นทีมขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับเลสเตอร์โดยตรง ถ้าจำกันได้โปรแกรมช่วง สิบ นัดสุดท้าย ไก่เดือยทองตามหลังจิ้งจอกสีน้ำเงินแค่ สาม แต้ม หากแต่ที่สุดแล้วสเปอร์กลับเป็นฝ่ายแผ่วปลายฟอร์มหลุด ก่อนที่ทีมของเจมี่วาร์ดี้จะทำแต้มฉีกหนีทิ้งห่างเข้าวินในตอนจบ ก็ถือว่าถูกคู่มี story ร่วมกันมาไม่น้อยครับถึงตรงนี้เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะหลังสวนกลับเด็กไก่ช่วงจังหวะเดินออกจากสนามแล้ว วาร์ดี้ยังหันไปฟาดปากคริสเตียนโรเมโรที่เดินมาต่อว่าเขาอีกคนด้วย เกมนี้ผมโดนแฟนๆท็อตแนมปั่นประสาทนิดหน่อย แต่ก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจได้แหละ นี่คือส่วนหนึ่งของเกมฟุตบอล ขอแค่พวกเขารับให้ได้ ตอนโดนผมปั่นกลับก็โอเคละ เจมี่วาร์ดี้กล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจบเกม ให้สัมภาษณ์แบบนี้นี่เรียกว่าทีเองข้าไม่ว่า ทีข้าเองอย่าโวยของจริงครับสุดท้ายโมเมนต์สุดแซ่บระหว่างแฟนสเปอร์กับเจมี่วาร์ดี้ยังคงยืนยันอีกครั้งว่าโห่ใครไม่โห่ดันมาโห่วาร์ดี้เจอสวนกลับดอกนี้เข้าไปแทบหงายท้อง